สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม มื้อนี้บรรยากาศครึ้มทั้งวันนะครับ พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทาง มาหาอาจารย์สิงห์ นะครับท่านผู้ชม พามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม มีเขามีหลุดนะครับเอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วมาหาอาจารย์ตั้งแต่ตองวดแล้วครับท่านผู้ชม มือนี้มาให้เน้นให้ย้ำให้นะครับโค้งสุดท้าย นะครับงวดหกสองกับหกสองตรงๆครับงวดสี่สี่ให้ล่างไปบน นะครับงวดที่ผ่านมาบ่เขานะครับมีเขามีหลุด นะครับผมคอมเมนต์สุภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเอาเข้าไปหาอาจารย์น้ำกัน นะครับบรรยากาศล่ม นะครับอากาศบรรยากาศครึ้ม ล่มท่านผู้ชมลมทั้งวันวันนี้ มาหาอาจารย์ตั้งแต่ตองวดแล้ว วันนี้มาอีกรอบนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า
สวัสดีครับ มาให้อาจารย์สรุปให้
เก้าสามเก้าศูนย์เก้า
อุ้ยมักแต่ลานไม้กระจกท่านผู้ชม เรื่องกระจก <laughs> เดี๋ยวถ้ารออาจารย์สรุปให้นะครับ
ศูนย์ สาม สี่ สองเก้า ห้าห้าเก้า
เดี๋ยวรออาจารย์ท่านผู้ชม
แปดเก้า ศูนย์เก้าสองเก้า
มีเปลี่ยนแปลงบ่อาจารย์เลยจังไหน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็จะบ่เปลี่ยนล่ะในกลุ่มเก่านะครับ กลุ่มเก่าบ่ได้เปลี่ยนดอกบนเหมือนเดิมนะแต่ล่าง บ่จับชุดครบล่างมาให้ลุงผมนะ
เดี๋ยวจังรอเบิ่งน้ำกัน
นอนหลับ
นะครับ
เม็ดเดียว
ครับ
เม็ดเดียวแขนแขนทุนหน่อย มั่นใจ
มั่นใจแล้วอาจารย์
ครับมั่นใจแล้ว
มั่นใจใช่ไหม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอานะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับ อืม ไม่ให้อาจารย์เน้นให้อาจารย์ย้ำให้คือเก่านะครับมาหาอาจารย์ตั้งแต่ตองวดแล้ว
ครับ
นะครับ ชุดบนมีให้ชุดเต็ม ชุดเต็มแล้วก็ชุด ชุดคัดเนาะอาจารย์เนาะ
ชุดคัดครับ
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยังบ่ครับผม
เม็ดเดียว เปลี่ยน
ชุดบน
ชุดบนบ่ได้เปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยน
ตัวชุดครบล่างจัดจัด
อันนี้ชุดบนชุดเต็มที่อาจารย์ให้ <coughs> นี่ครับชุดเต็ม
ครับคือเก่า
วิ่งบนเด่นสี่นะครับ อันนี้ชุดสามตัวชุดเต็ม นะครับอยู่ในนี่แหละ
ครับ อยู่ในนี้ครับ
อ่า อันนี้ชุดคัด นะครับผม
ครับ
ชุดคัดให้เหลือแค่นี้ อ่า
อืม
อันนี้ชุดบน เดี๋ยวครับอาจารย์ เอฟ ซี มันก่อน
อ่าเอา
ครบบน ศูนย์สี่หกหนึ่งบ่ครับผม
ครับ
อืม วิ่งบนเด่นสี่รองหก
ครับ
หลักร้อยหกศูนย์สี่
ครับ
อืม ศูนย์สี่ สี่สี่ ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง หกสี่
ครับ
เน้นให้ที่ศูนย์สี่กับหกสี่
ครับ
โค้งสุดท้ายนี่ยังเน้นตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวใดเด่นกว่ากันอาจารย์
เด่นกว่ากันนี่ผมว่าน่าจะศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หกสี่ แล้วก็รองไว้สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สามเม็ดครับ
อ่า ศูนย์สี่ก็เน้นซ้ำกัน
ครับ
หกสี่ก็เน้น
ครับ ตัวรอง
สี่หนึ่งตัวรอง
ครับ
อันนี้ชุดบน
ชุดบนครับ
สามตัวท่านผู้ชมหลักร้อยมีหกศูนย์สี่ นะครับสามตัวเน้นหกศูนย์สี่กับสี่ศูนย์สี่ นี่ครับชุดสามตัวของอาจารย์เบ้าเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้อยู่เอานี่
อ่าเบิ่งเบิ่งตัวนี้เต็มตาดิ
นี่ นะครับ
ครับ
ศูนย์หกสี่ หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่ง หกหกสี่ สี่สี่หก เน้นที่หกศูนย์สี่กับสี่ศูนย์สี่ นะครับ
ครับ
ชุดบนนี่ชุดเต็มได้ท่านผู้ชมเด้อนี่คือชุดเต็ม เน้นคักๆคือศูนย์สี่ หกสี่ อ่า
ครับ ครับตัวนี้เด้อ
กับสี่หนึ่งมาครับผม
เอ่อสี่หนึ่งขีด
อันนี้วงได้มาหกสี่นี่
หกสี่วงตัวนี้ขีด
สี่หนึ่งอ่า
ครับสามเม็ด
สามคู่เท่านี้อันนี้ชุดเต็ม
สาม ชุดเดียวครับ
อันนี้ชุดตัด
ครับ
ชุดตัดจะมีแค่หาคู่
ครับ
ศูนย์สี่ สี่สี่ ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง หกสี่ เน้นศูนย์สี่กับหกสี่ตัวร่องคือสี่หนึ่ง
ครับผม
ชุดล่างเนี่ยอาจารย์
ชุดล่าง
ชุดล่างก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ
เหมือนเดิม
อ่าชุดล่าง
แต่ ตัวมีมีมาครบชุดก่อนบ่บ่ได้จับชุดครบให้นะ
ครับอืมนี่
มาครบล่าง
ชุดที่มีชุดที่มาหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้เก้ากับหกเหมือนเดิม
ครับ
เก้ากับหกเหมือนเดิม นี่ครับมาหาอาจารย์ตองวดอืม
เพิ่ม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 ตัวนี้เด้อ
ครับ
กับสองเก้า
อ่า ชุดล่าง ครบล่างหกเก้าสองศูนย์สาม
ครับ
ครับผม อืม เด่นตัวใดอาจารย์
เด่นเก้า
เด่นเก่าร่องหก
เด่นเก้าร่องหกแต่ว่าเม็ดเดียว
อืม ครับ
เม็ดเดียวสามเก้า
เม็ดเดียวสามใบเก่าที่อาจารย์เขียนอยู่ปะ
อยู่ครับ
เดี๋ยวใบเก่าชุดล่างของอาจารย์ นี่ ท่านผู้ชมชุดที่อาจารย์ให้ต้องงวด อ่า สามเก้า อืม เน้นเม็ดเดียวคือสามเก้านี่
ครับ
นะครับอันนี้ชุดที่ยังเหมือนเดิมเนาะอาจารย์เนาะ
ยังครับครับ
เหมือนเดิม อืมเหมือนเดิม เน้นให้เม็ดเดียวสามเก้า
ร่องศูนย์เก้ากับสองเก้าครับ
ครับ
เม็ดเดียวแขนแขนสามเก้าล่าง
ครับ หกเก้า ห้าเก้าแปดเก้าสี่เก้า
ครับ
ก็ยังเป็นตัวเดิม
ตัวเดิม
นะครับเป็นตัวเดิม วงกลมให้แคนๆคือสามเก้า
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมอันนี้ที่เบาเถามาหา มาหาอาจารย์ตองวดนะครับผม นี่ นี่มาหาอาจารย์ตองวด เบาเถาเขียนไว้นะครับ เน้นสามเก้ากับ ห้าเก้า แต่ว่าหาเก้านี่บเด่นแล้วมั้งครับผม
บ่เด่นบ่เด่นครับเช็คแล้ว
ร่องคือศูนย์เก้า
ครับ
ศูนย์เก้ากับสองเก้า
แค่นั้นครับ
แค่นี้
ครับ
เอาท่านผู้ชม
ทุนหน่อยเม็ดเดียวครับ
สามเก้าหาลอตเตอรี่ไปเลย
ครับมั่นใจ
กลับตัวน้ำบอยจัน
กันมาจังน้อยก็ดี
อ่า ฟันให้เม็ดเดียวเลย
แต่ผมมั่นใจสามเก้าแห้งอยู่นี่
มั่นใจสามเก้าแห้ง
ครับเม็ดเดียวพร้อม
เออ
ครับผม
อืมนี่ท่านผู้ชมล่าง นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับยังเหมือนเดิม
บ่ได้เปลี่ยน ครับ
แต่ว่าฟันธงให้เม็ดเดียวสามเก้า เบาเท่าจุดทูบก็ได้หาสามเก้าอาจารย์
เนาะตรงกันบ่
อ่า ตรงกันครับ
ครับ
อ่าถ้าตัดก็ตรงกับของอาจารย์พร้อมนี่มีหาเก้าพร้อมนะ
ครับ
อันนี้ชุดเต็มล่างท่านผู้ชมครบล่างคือหกเก้าสองศูนย์สามอืม อืม ฟันให้เม็ดเดียว บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
อ่า
เราเปลี่ยนตัวฟันเลยสิ
อ่าเอาแต่ว่ามหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้
บ่
สามเก้าเด้
เออเน้นสามเก้า
เน้นสามเก้ากับหาเก้า
กับหาเก้าตัว
อืม
ตัวปัดออกจากหาเก้าว่าเป็นสองตัวนี้ตัวรองมัน
ครับอ่า
แต่ตัวนี้ยังคือเก่า
ศูนย์เก้ากับสองเก้า
ครับผม
ตัวร่องคือศูนย์เก้ากับสองเก้า
ครับผมแค่นั้น
อืม หกเก้านี่บ่เด่นบ่อาจารย์
บ่
อืม
เก่าบ่เด่น
ถ้าวิ่งวิ่งเก้ากับหก
วิ่งเก้ากับหก
สัญจรนี่เก้ามาแท้
ครับ
มันบ่อาจารย์
เช็คหลายๆขึ้นแล้วมั่นใจ
<laughs> มั่นใจแล้ว
มั่นใจสามเก้า
ฝันดีบ่ล่ะอาจารย์
แต่ว่ามันสิถือรุ่นเนี่ย
เออ <laughs> เออ อืม
เออ
โอ้ย่ามเขากับเขามาหลายงวดเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมา
ครับครับครับ ครับผม
นะครับงวดที่เราหลุดคือหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมา
ครับ
งวดซีซีพันให้ล่างไปบน
ครับผม
งวดหกสองนี่แล้วจัง วงกลมให้เลยหกสอง
ครับ
อ่า เอา อันนี้ชุด
บนล่าง
ชุดบนชุดล่าง
ล่างสามคูครับ
นะครับ ครับ
ฟันสามเก้ากันศูนย์เก้ากับสองเก้า
ครับ
บนศูนย์สี่กับหกสี่กันสี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
ครับอ่า
อย่างละสามคู่บนบนล่าง
แต่ว่าบนนี้บนนี้บ่ได้ฟันเม็ดเดียวให้บ่บน
บนนี่ตัดบ่ขาดหกศูนย์สี่ครับหกสี่นี่
อ่า
ตัดบ่ขาดตัวสี่ติดแล้วบน
ครับ
ครับ
อืม
วิ่ง
อืม
เออวิ่งสี่เด้อ
วิ่งซีเน้นที่ซี
ครับเน้นที่สี่ครับ
บนเด่นสี่รองหก
ครับ
ครับอืม ชุดล่างนี่ฟันไปเลยฟันธงไปเลย
เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียวสามเก้า หาลอตเตอรี่ไว้เอ้านี่เดี๋ยวเบ้าเถาจะไปย่างตลาดอยู่
ลองไว้สักสองตัว ครับ
ไปหาเลขทูปพร้อมไปหาหาสามเก้าแม่อาจารย์
ครับ
เดี๋ยวจะไปย่างตลาด เออ
<laughs> มีเราเรียน
เนี่ยครับลอตเตอรี่หาสามเก้า
ครับผมตรงกันพอดี
อ่าท่านผู้ชมจะไปหาลอตเตอรี่หาสามเก้า
ครับผม
นะครับอืม มือนั่นไปหาปูอยู่ทุ่งสว่างเพิ่นกับฟันมาให้เลย สามเก้า
โอ้ตรงกันบ่
อืมสามเก้าเลยตรงกันเลย
ครับ
อืม
ตัวเน้นนี่ละเน้นสามเก้า
ครับ
ล่องล่องล่องศูนย์เก้า
ล่องสุดเก้า
ครับ
ครับผม
ตอนมักกะคักคือสามเก้า
มาคาคาคือสามเก้า
อืมถ้าทุนหน่อยก็เล่นตัวเดียวนี่ก็ได้ครับ
อืม อ่าเม็ดเดียว
เม็ดเดียวล่างสามเก้าเลย
สามเก้าเม็ดเดียว อืม เอานี่ครับท่านผู้ชม นะครับชุดบน ศูนย์สี่ สี่สี่ ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง หกสี่ อืม อืม มั่นใจเล่นบ่จัน
มันผมมั่นใจล่าง
มั่นใจล่าง
เออ
บ่แน่เด้
เช็คละ นะ
อาจมาทั้งบนทั้งล่างได้งวดเนี่ย
มันมันมันคล้ายๆกับอันสุดผมมั่นใจสามเจ็ด
เออ เนาะงวดนั้นน้อยจัน
เอองวดนี้มันมั่นใจเลย
อืม
อยู่หลายๆนี่เพราะว่า
อ่า
เอาใจตัวเดียวสามเก้าโลด
สามเก้าตัวเดียว
ครับ
อืม
มั่นใจ
เอาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปหาลอตเตอรี่บ่าวเฒ่าจะไปหาห้า
ครับ
สามเก้าอาจารย์
อืมได้เลยแหละ
นี่นี่ตลาดเท่านี่ละ
<laughs> ได้เลยแหละ
เออตลาดนี่ละเออ
ครับ ครับได้เลย
เออ
พอเช็คแล้ว
เออ
มั่นใจ
เอาอาจารย์ฟันธงให้แล้วครับเม็ดเดียวล่างสามเก้า
ครับ
นะครับเอาขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม
ให้โชคให้มาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ครับพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ